ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครูอะตอม Channel ครับ
Hello, welcome to seven missions before Christmas ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มภารกิจต่อไปกันนะคะ เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของวันคริสต์มาสกันอยู่นะคะเด็กๆ เรานะคะได้ทำภารกิจเนาะผ่านกันมาแล้วนะคะ ทั้งหมด สาม ภารกิจหรือว่า สาม missions ด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาต่อกันที่ mission ที่ สี่ นะคะ mission สี่ ค่ะ เอ๊ mission สี่ จะเป็นอะไรนั้นเนี่ยคุณครูบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นของเล่นค่ะ และเป็นของเล่นที่น่ารักมากๆเลย และเราสามารถนะคะหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ ที่อยู่ในบ้านน่ะนำมาใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นของเล่นอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะวิเด็กๆเห็นข้างหลังคุณครูไหมคะ Stockings อ้าว stocking ค่ะ ก็คือถุงเท้าใช่ไหม ที่เป็นถุงเท้าสำหรับแขวนเอาไว้รอซานตาคลอสนำของมาให้ นี่คุณครูก็แขวนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซานตาคลอสเนี่ยได้ใส่ของขวัญไว้ให้บ้างหรือยังก็ไม่รู้นะคะ นี่เลย stocking ของคุณครูวิหืมเฮ้ยมีของอยู่ข้างในด้วยค่ะ มาเราเรามาดูกันดีกว่าว่า stocking ของคุณครูเนี่ยเอ้ยมีของด้วยค่ะเด็กๆอ๋อเด็กๆซานตาคลอสต้องแอบเอามาใส่ไว้แน่ๆเลย เด็กๆคะ นี่คือ เด็กๆจำได้ไหมว่านี่คืออะไรคะ ใช่แล้วนี่คือ candy canes candy canes นะคะ ก็คือลูกอมรูปไม้เท้าใช่ไหมวิดีเลยเดี๋ยววันนี้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลองชิม candy canes กันหน่อยนะคะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นภารกิจกันเลยค่ะ
Mission four. Do you want to build a snowman? จ๊ะเอ๋ Snowman เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะชวนเด็กๆนะคะ มาทำ snowman กันค่ะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆคะภาพในข้อใดคือ snowman คะ ข้อ A ข้อ B หรือว่าข้อ C ให้เวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือข้อ B นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็น Snowman แบบนี้แล้วนะคะ อยากจะทำ Snowman เป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำ Snowman ในวันนี้ คุณครูอยากจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักในเรื่องของ shapes ค่ะ หรือว่าเรื่องของรูปทรงนั่นเอง ว่าเด็กๆนั้นรู้จัก shapes กันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะมาทำ Snowman ด้วยรูปทรงต่างๆ ต่อไปนี้กันเลยค่ะ ภาพแรกค่ะ ภาพนี้ก็คือ triangle triangle สามเหลี่ยมค่ะ T R I A N G L E triangle สามเหลี่ยมนะคะ ภาพต่อมานะคะ ลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rectangle rectangle R E C T A N G L E rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ภาพต่อมาค่ะ อันนี้คือ square จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ rectangle คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราจะเรียกว่า square S Q U A R E square สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ภาพนี้นะคะ ลักษณะคล้ายๆกับกระป๋องเลยใช่ไหมคะ อ้าว มันคือทรงกระบอกนั่นเองค่ะ เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า cylinder cylinder C Y L I N D E R cylinder ทรงกระบอกค่ะ อ้าว อันนี้เลยง่ายๆเลยค่ะ เป็นวงกลมใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า circle circle C I R C L E circle วงกลมค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเหมือนครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ เราเรียกว่า semicircle semicircle S E M I semi C I R C L E circle semicircle ครึ่งวงกลมค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะแต่ว่า Snowman ของเราเนี่ยจะใช้รูปทรงไหนบ้างเด็กๆอยากจะทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบร่าง Snowman กันนะคะ แต่จะใช้ส่วนใดบ้างและก็รูปทรงใดบ้าง เดี๋ยวไปติดตาม Snowman ในวันนี้กันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะ ตอนนี้คุณครูได้ตัดกระดาษนะคะ ตามรูปทรงเนาะตามเชฟที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูรูปทรงแรกกันนะคะ หรือว่าเรขาคณิตเนาะรูปนี้นะคะก็คือ circle วงกลมนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะนำมาทำเป็นหน้าของ snowman ค่ะต่อมาค่ะนี่เลยเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ triangle เก่งมากค่ะ triangle นะคะ ส่วนนี้เราจะนำมาทำเป็นหมวกค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นจมูกของ snowman นะคะอ่ะต่อมาค่ะ อันนี้เส้นๆสองเส้นนี้นะคะ เป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแต่ว่าเรายาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะนำมาทำเป็น ผ้าพันคอของ snowman นะคะ ส่วนอันนี้จะทำเป็นขอบหมวกให้กับ snowman นะคะอ่ะส่วนต่อมานี่เลยแก้วค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้หลักๆที่จะทำเป็นตัวของ snowman นะคะ ก็คือแก้วกระดาษนะคะ แก้วกระดาษหรือแก้วพลาสติกก็ได้ แล้วแต่ที่เด็กๆหาได้เลยนะคะ สีขาวเนาะ จะมาทำเป็นตัว snowman กัน เอ๊ะ ทรงกระบอกภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ เยี่ยมเลย ใครที่ฟังคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะทราบดีว่ามันเรียกว่า cylinder นะคะ cylinder ก็คือทรงกระบอกนั่นเอง cylinder นะคะ มา ส่วนต่อมานี่เลย อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะคะ หลอด หลอดเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้แบบ หักงอได้แบบนี้นะ สามอันอย่างน้อยๆนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นอาจจะเป็นหลอด หลอดกระดาษก็ได้นะคะ หลอดกระดาษ ที่ไม่ไม่หักงอได้ง่ายเนาะ เป็นกระดาษเราก็จะได้ตัดได้ง่ายด้วยนะคะ นี่คือหลอดเนาะ อุปกรณ์อื่นๆก็ นี่ค่ะ ปากกา สกอตเทป กาว กาวของเด็กๆก็ใช้กาว กาวน้ำก็ได้นะคะ กาว แบบนี้เหมือนเดิมเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูขอใช้เป็นกาวเทปนะคะ เป็นกาวเทป ก็จะได้ติดได้ง่ายและรวดเร็วหน่อยนะคะอ่ะ มาพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ snowman กันเลยนะคะ Do you want to build a snowman? เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มทีละส่วนเลยนะคะ เด็กๆ ส่วนแรกที่เราจะเริ่มก่อนนะคะ ก็คือส่วนหน้า หัวของ Snowman นั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยง่ายๆนะคะ เราจะใส่หมวกให้กับ Snowman ก่อนแบบนี้เลยนะเด็กๆ ให้เป็นหมวกแบบนี้นะคะ มา เรามาเริ่มทำกันเลย อ้าว เราได้หมวกของ Snowman แล้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ พับที่มุมนะ ให้เหมือนเป็นหมวกพับสักเล็กน้อยเนาะ ให้เหมือนหมวก Snowman นะคะ ให้หมวกพับนะคะ อ่ะ ทีนี้เราต้องใช้ ปกติแล้วหมวก หมวก Snowman หรือหมวกซานตาคลอสจะมีขนกลมๆใช่ไหมคะ อยู่ด้านบนด้วย เราจะใช้กระดาษสีขาวนะคะ มาตัดแล้วก็ ทำเป็นวงกลมเล็กๆอีกสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคุณครู อันนี้คุณครูทำเป็นวงกลมเล็กๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ให้เป็นเหมือนแบบหมวก Snowman เนาะ อ่า เรียบร้อยแล้วได้แล้วนะคะ ตอนนี้ได้ส่วนหัวเรียบร้อยแล้ว ต่อมา เราจะใส่จมูกก่อนแล้วกันก่อนที่เราปกติเราจะต้องใส่ตาก่อนใช่ไหม แต่เรากะไว้ก่อนอ่ะว่าจมูกเราจะแปะตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราใช้ปากกาสีดำนะคะ มาทำดวงตาของ Snowman กันนะคะ ประมาณนี้ อ่า ได้แล้ว ชึบ ได้จมูกของ Snowman แล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำดวงตาของ Snowman กันนะคะ ก็ทำเป็นวงกลมๆแล้วกันเนาะ ชึบ อ่า ให้เหลือตาขาวไว้นิดนึงนะคะ จะได้เหมือนลูกตา Snowman หน่อยเนาะ ประมาณนี้ ได้แล้วนะคะเด็กๆ อ่า ได้ส่วน หัวของ Snowman แล้วนะคะ อ่า เหลืออีกนิดนึงค่ะ ขอบหมวก อ่า นิดนึง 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 ตรงนี้เราจะใส่ขอบหมวกให้กับ Snowman นะคะ อ่ะ คุณครูขอทากาวตรงนี้เลยนะคะ อ่า ทากาวแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณครูก็จะแปะกระดาษสีขาวที่เป็นขอบหมวก ไปแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ากระดาษขอบสีขาวมันแบบยาวเกินนะคะ เราก็อาจจะใช้กรรไกรตัดนะคะ มันจะได้พอดีเนาะ ชึบ อ่าเรียบร้อยแล้ว อ้าวได้หมวกได้หัวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Snowman เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะเมื่อเราได้ส่วนหัวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำส่วนตัวกันค่ะส่วนตัวเนี่ยเราจะเริ่มจากการที่เรานะคะจะทำผ้าพันคอให้กับ Snowman ก่อนแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพันไปแบบนี้เลยเด็กๆก็ใช้วิธีการหงายแก้วนะคะเราจะไม่ได้คว่ำแก้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นของเล่นนะมาเดี๋ยวเรามา ทำผ้าพันคอให้ Snowman กันเลย เด็กทากาวแล้วนะคะเด็กๆก็แปะไปที่ขอบแก้วนะคะ ชึบ ค่อยๆนะคะ อ่า ให้ล้อมรอบเลย
ล้อมรอบขอบแก้วนะคะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วได้ ขอบแล้วนะคะอย่างนี้เห็นไหมเด็กๆแปะไปนะคะอ่าแต่ว่านี่เนาะปกติแล้วผ้าพันคอมันต้องมีอะไรห้อยๆลงมาสักเล็กน้อยนะ มันจะแบบจะได้ดูเหมือนอันนี้เราจะใช้เป็นส่วนหน้านะคะแล้วก็ตรงนี้เราจะเป็นผ้าพันคอห้อยนะคะ อ่ะเราจะ อืม ตัดให้เหลือ ครึ่งนึงอ่ะประมาณนี้นะ ทากาวค่ะ นี่ส่วนหน้านะคะเราก็แปะไปเลย ชึบอ้าวได้เป็นผ้าพันคอเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราจะมาทำกระดุมให้ Snowman กันสักหน่อย เราจะใช้เมจิกสีดำนะคะทำเป็นกระดุมกลมๆนะคะ ได้แล้วสักสามเม็ดแล้วกันเนาะ กลมๆนะคะ อ้าวได้แล้วสามเม็ดแบบนี้ ได้ตัว Snowman เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะตอนนี้เราได้ทั้ง หัว และตัวของ Snowman แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนต่อไปกันค่ะเราเก็บ Snowman ไว้ก่อนต่อมาค่ะเด็กๆเราจะมาทำการเจาะรูนะคะเราจะเจาะรูกลมๆนะคะที่ก้นแก้วแล้วก็เจาะรูที่ด้านข้างนะคะ ที่ด้านข้างแก้วเพื่อที่จะให้แขนของ Snowman นะคะโผล่ออกมาได้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาเจาะรูกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเพราะว่าการเจาะรูเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่ามันแข็งเกินไปเด็กๆเจาะไม่ได้นะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเนาะ ให้เป็นรูกลมๆนะคะ เราได้รูเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเจาะด้านข้างกันต่อนะคะ เป็นแก้วกระดาษนี่ก็จะง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นแก้วเอ่อ พลาสติกเราก็อาจจะ เวลาตัดเราอาจจะทำเป็นเครื่องหมายบวกอะค่ะ เสร็จแล้วเราจะสามารถแหย่ แหย่ดินสอหรือว่าแหย่ ปากกานะคะ เข้าไปได้เพื่อที่ทำให้มันเป็นรูแบบนี้เนาะ เห็นไหมอย่างน้อยๆให้มีรูเพื่อที่จะได้ให้ หลอดนะคะใส่ไปได้นะคะ เวลาเราทำเป็นแขนเราจะได้ทำได้ง่ายเนาะ
ระวังมือด้วยนะคะในส่วนนี้
ถ้าหลอดเข้าออกได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก อ่ะเราเจาะรูข้างล่าง เจาะตัวตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนต่อมานะคะ เราจะมาทำส่วนของหลอดกันนะคะอ่ะ ตอนนี้คุณครูมีหลอดที่สามารถพับงอได้แบบนี้นะคะ ที่มีข้อตรงนี้เนาะ เราจะนำมาพันนะคะ ด้วยสกอตเทปนะคะ เด็กๆพันด้วยสกอตเทปให้มันติดกันเลยนะคะ ให้มันติดกันเลย แต่ทีนี้คุณครูอยากให้ด้ามมันนะคะแตกต่างไปจากเดิม นิดนึงครูก็เลยคิดว่าจะใช้อันนี้ค่ะ สีมันแบบแหมเข้ากับ snowman พอดีเลยเนาะคุณครูจะสอดเข้าไปในอันกลางนะคะ แบบนี้เลยนะ อาจจะทำแบบนี้ทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะ พันและให้มันติดกันนะคะ แบบนี้ ต่อไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะ มาเดี๋ยวเรามาพันสกอตเทปกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวจะพันให้แน่นๆเลยนะคะ
พันให้ติดกันเลยค่ะ
อ่ะ พอพันได้แบบนี้นะคะเด็กๆ ตอนนี้เนาะเราเหมือนจะกางแบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะ จะนำตัวของ snowman นะคะ มาใส่หลอดแบบนี้ลงไปชุบ นี่เลยเห็นไหม แหย่เข้าไปในตัวแบบนี้ค่ะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ
ให้ได้แบบนี้นะ เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแหย่ลงไปลึกกว่านี้ เราจะให้หลอดตรงฝั่งนี้นะคะ เข้าไปด้านในนี้ แหย่เข้าไปให้เป็นแขนค่ะ ชึบ อ่า เราได้แขนข้างที่หนึ่งแล้ว แขนอีกข้างหนึ่ง อ่า เราแหย่ให้ แขนมันทะลุแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ชึบ อ่า ตอนนี้เราได้ แบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการแปะ snowman นะคะ ลงไป ที่หัว ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ให้ได้อย่างนี้นะ เห็นไหม เราจะได้เป็นเหมือนแบบหัว snowman แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาแปะหัว snowman กันค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าหลอดในส่วนนี้เนี่ยมันเหลือยาวเกินไปเราอาจจะตัด หลอดตรงนี้ทิ้งก็ได้นะคะ เพื่อให้มันสั้นลงเนาะ เพื่อที่เราจะได้แปะหัว snowman ไปให้ชิดกับขอบตรงนี้นะคะ เพื่อที่ snowman เวลาผุบผุบโผล่แล้วเห็นไหม จะได้ ไม่เห็นรอยต่อตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาแปะกันเลย วิธีการแปะเราก็อาจจะใช้กาวหรือสกอตเทปนะคะ แปะ ทับไปเลยก็ได้นะคะเด็กๆ
สกอตเทปน่าจะอยู่มากกว่านะ อ่า แปะไปเลย นี่เลยค่ะ
อ่า ได้ส่วนหัวแล้ว อ่า เห็นไหม ทีนี้ชึบ
โอเคนะ
อ้าว ตอนนี้เราได้ตัว snowman แล้วนะคะ เริ่มจะผุบผุบโผล่โผล่ได้แล้ว แต่ว่าคุณครูว่าแขนเนี่ยค่อนข้างจะยาวไปสักเล็กน้อยเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำแขน snowman ให้มันเล็กลงกว่านี้อีกหน่อยดีกว่า เพื่อที่เราจะได้ เอ่อ ไม่ให้แขนของ snowman มันยาวจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันนิดนึง อ่า ตัดแขนของ snowman แล้วนะคะ เห็นไหมตอนนี้เราจะได้ snowman ผุบผุบโผล่โผล่แบบนี้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ Snowman เรียบร้อยเลย เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า ตอนนี้ Snowman ของใครนะคะ สามารถเด้งเข้าเด้งออกได้แบบนี้เนาะ แสดงว่าเด็กๆทำได้ถูกต้องนะคะ เราใช้รูปร่าง shape ต่างๆนะคะ รูปทรงต่างๆ มาทำเป็น Snowman อ่ะ ตอนนี้เราได้ของเล่นอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะ เป็นเหมือนหุ่นตุ๊กตาหุ่นเชิดเลยใช่ไหม ผุบเข้าผุบออกได้แบบนี้ เด็กๆลองไปทำเล่นกันดูนะคะ อ่า มาเรามา build a snowman กันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Do you want to build a snowman? ทำภารกิจจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาที่เราจะลองชิมนะคะ candy cane แล้ว โอ้โหซานตาคลอสอุตส่าห์นำมาให้นะ เดี๋ยวเราจะลองแกะ candy cane นะคะ เราปฏิบัติภารกิจแล้วเราก็ต้องได้ลองชิม candy cane นะคะ เด็กๆคะมาแล้ว candy cane ลองชิมดีกว่าว่าเป็นยังไง อืม อร่อยมากเลย เด็กๆคะ อืมแต่ว่าประเด็นคือมันเป็นลูกอมใช่ไหมคะ ถ้าทานแล้วจะต้องทำอะไรคะเด็กๆ อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าทานเยอะๆเนี่ยฟันอาจจะผุได้นะเด็กๆนะอ่ะถ้าเด็กๆได้ลองชิมนะคะ ลูกอมรูปไม้เท้าเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ ได้เวลาที่เด็กๆจะลองไปลงมือทำภารกิจที่สี่นี้กันแล้ว แล้วเจอกันใหม่ภารกิจหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
พิเศษสำหรับผู้ชมครูอะตอม Channel ค่ะ สแกนเพื่อสุ่มรับของรางวัลได้กับ เจ็ด ภารกิจก่อนวันคริสต์มาสนะคะ แล้วคุณครูจะมาสุ่มรายชื่อผู้ได้รับของรางวัลในวันคริสต์มาสค่ะ อย่าลืมลงทะเบียนเข้ามากันเยอะๆนะคะ